โอเคผมวันนี้ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Cursed Arena อีกเช่นเคยนะผม <coughs> ซึ่งวันนี้นะคือแบบว่ามันมีแบบ สไตล์ใหม่เข้ามาผมหรือว่า ความสามารถใหม่เข้ามานั่นก็คือความสามารถของนานามินครับผมหรือว่านานามินะ คนจะชอบเรียกว่านานามินนะผมนะคนประเทศไทยชอบเรียกว่านานามิน ผมเลยเรียกตามเขาแหละโอเคฮะ เรามาดูกันที่ skill ที่1ของนานามินครับผมจะเป็นการทุบพื้นฮะ ความเสียหายเนี่ยก็อยู่ วงกลมนั่นเลยนะฮะ skill ที่2ฮะเป็น Black Flash เข้าไปครับผม หรือว่าสายฟ้าทมิฬนั่นแหละนะผม เดี๋ยวเราไปดูที่ skill ที่3เลยนะผม skill ที่3นี่ก็จะเป็นการวิ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ท่าแล้วใช้ท่าแบบเนี้ย หรือว่าการ rush เข้าไปนั่นแหละนะผม skill ที่4ฮะเป็นการเขวี้ยงขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ ใช้ ท่าอะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> ครับผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยรู้ท่าผมไม่ค่อยจำท่าในอนิเมะเรื่องนี้เพราะว่ามันเรียกยากหน่อย skill ที่1ก็จะประมาณนี้นะฮะ skill ที่3ฮะ skill ที่3นี่ผมจะบอกเลยนะผมว่า มันวิ่งได้ไกลมากนะผมแล้วก็วิ่งได้เร็วมากนะถ้าสมมติว่าใครบล็อกไม่ทันเนี่ยคือมึงตุยครับผมโอเคเรามาดูตอน Awakening กันเลยนะโอ้โหตอนนี้คือแบบโอ้โห ฉันโกรธมาก เดี๋ยวผมขอแคปภาพผมปรับกราฟิกให้เต็ม โคตรเท่ ดูดิ เดี๋ยวขอปรับภาพ ไว้ประมาณเท่านี้นะผม ให้ FPS มันเลื่อนๆหน่อยนะผม เรามาดูกันที่ skill ที่1นะ skill ที่1นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเคาน์เตอร์หรือว่ามันเป็นอะไรผมไม่เคยใช้ได้เลยนะผม skill ที่1อะนะดูดิ เนี่ยขนาดผมกด skill ที่1ผมกดเมาส์แล้วนะมันยังไม่ได้อีกนะผม เนี่ยเห็นปะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ skill ที่2ครับผมโอ้โหกับอิตาโดริยูจิผมเป็นการท่าประสานครับผม แคปหน้าจอไว้เลย สายฟ้าทมิฬดูที่ skill ที่3 skill ที่3ผมบอกเลยว่าโคตรเท่ครับผมสายฟ้าทมิฬขนาดใหญ่ skill ที่4ฮะ เป็น skill ระยะใกล้ครับผม นี่เป็นการสับคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง โอเคครับผมเราไปดูที่ skill ที่1 skill ที่1มันก็เป็นเหมือนเดิมนะผม คือแบบผมงงมากวิธีใช้มันคือมันใช้ยังไงอะนะผมคือ1ในล้านอย่างนี้เหรอ1ใน 0.1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอที่มันจะใช้ Black Flash หรือว่าสายฟ้าทมิฬได้ในเรื่องอะ ตั้ม เดี๋ยวผมจะใช้ใหม่ดูผมท่านผู้ชมคือแบบว่าผมงงมาก skill ที่1มันใช้ยังไงหรือว่ามันต้องเคาน์เตอร์ตอนที่มันตีพอดีใช่ปะ เอาดิ น่ะไม่ได้เหมือนเดิมอะ คือมันต้องเป็นยังไงวะ ผมงงมากเลยท่านผู้ชมคือแบบว่าถ้าสมมติว่าใครรู้เนี่ยบอกผมด้วยนะคือเป็นการรีวิวที่แบบ โอ้ยปวดประสาทมากเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นท่าเลยนะผมท่าของดารามินเลยนะท่าที่1เลยนะผมไม่เคยเห็นคนใช้เลยแม้ผมจะเล่นในเซิร์ฟปกตินะผม ฟันฟันฟันเข้าไป แต่ว่าไอตอนที่เปิด Awakening เนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครทำ YouTube นี่ผมบอกไว้เลยนะ ผมให้ท่านผู้ชมนี่รีบปิดเลยนะ เพราะว่าไอตอนที่เพลง NANAMIN ขึ้นเนี่ย คือมันจะ ติดลิขสิทธิ์นะผม เฮ้ย นะ ก็ มันก็ ถามว่าสไตล์นี้มันสู้ ใครอื่นได้ไหมเฮ้ย เอ้าผ้าพันคอตก สู้ใครได้ไหมคือ น่าจะเป็นสไตล์ที่แบบโกงเอาเรื่องอยู่นะผม สไตล์นี้นะ เท่าที่ผมเล่นมานะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหลัสไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จุ๊บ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 ทุกคนบนโลกจุ๊บคุณฟ้าด้วยบ๊ายบาย